สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับคุณแม่เด้อจ้า พาพี่น้องมาเอาหญ้าให้ตั๊กแตนจ้าพี่น้อง หญ้าเราก็มีหญ้าเลากับใบกล้วยจ้า ตั๊กแตนนี่เพิ่นเลี้ยงง่ายอยู่จ้า กินใบกล้วยใบหญ้า หญ้าเลาหญ้าคานี่ล่ะจ้าพี่น้อง หญ้าหวานเนเปียหญ้า หญ้าหวานอิสราเอลนี่นะพี่น้องเพิ่นแฮ่งมัก นี่ให้ไปโลดจ้าพี่น้อง นี่เด็กบานวานออกให้มันทั่วๆ มันจะได้กินทั่วถึงกันเนาะจ้ะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง แต่ละคอก สองสามคอกพุ่นละ นี่พี่น้องเห็นบ่ กำลังกินเก่งๆเลย พุ่นน่ะ กำลังโต กำลังโตเต็มวัย กำลังจะถอดอันลอกคราบอีกรอบหนึ่งนี่เพิ่นก็สองรอบนี่ก็คือถอดปีกเนาะพี่น้อง นี่ กำลังกินหญ้ากินใบตองกล้วยจ้ะพี่น้อง กำลังใหญ่ กินเก่งพี่น้องกินทั้งมื้อทั้งคืน กลางคืนก็กิน กลางเว็นก็กิน กินเก่งอีหลี ขอแต่ว่ามีหญ้าให้กินกินตลอด พุ่นเห็นบ่ เพิ่นกินหลายเพิ่นก็ใหญ่เร็วพี่น้อง แป๊บเดียวเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วเดือนหนึ่ง เดือนเดือนหนึ่งกับอีกห้ามื้อพี่น้องได้ไข่ จับคู่ได้ไข่โลดนี่เห็นบ่ กำลังใหญ่กำลังกินเก่งนี่พี่น้อง ตั๊กแตนปาทังก้า เดี๋ยวนี้หมู่บ้านข้อยเลี้ยงสิเบิดซุคนแล้วพี่น้อง มันเลี้ยงพอเลี้ยงอยู่จ้ะ กินก็กินแซ่บตั๊กแตนอันนี้นะจ้ะพี่น้อง โตอ่อนโตกรอบดี มีไข่เต็มท้องแฮ่งแซ่บพี่น้อง พู้นน่ะ จับสับลาบอยู่ทางเทิงพี้ คั่วกินนี่โอ้ยแซ่บหลายไข่เต็มท้อง ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็น สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆให้ครอบครัวเรานี่ล่ะจ้ะ ได้กินพร้อม ผู้ใดมัก สาเหตุที่นำมาเลี้ยงก็คือมักกินนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลี้ยงขยายออกหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้อง พู้น บ่คุณแม่เอาไว้นี่ประมาณหกเจ็ดขีดพู้นเนาะพี่น้อง มีสามคอก แต่ละมื้อก็มาเฮ็ดนำตั๊กแตนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ไทบ้านข้อยเฮ็ดหลายเดี๋ยวนี้นะ แต่กี้พากันเว้าว่า โอ้ย พากันเลี้ยงหลายหลายสิเอาไปขายไสน้อว่าซั้นพี่น้อง บัดเลี้ยงไปเลี้ยงมาบ่พอขายซ้ำดอกพี่น้อง บ่พอฮอดสิกินบ่พอฮอดสิขาย ใหญ่บ่ทัน เพราะว่าเลี้ยงหลายก็จริง แต่ว่าเซื่อมันสิใหญ่เนาะพี่น้อง ใช้เวลาเป็นเดือน อันนี้คนกินกินซุมื้อพี่น้อง ผู้หนึ่งบ่กินผู้หนึ่งก็กินจ้ะพี่น้อง ก็ใหญ่บ่ทัน เห็นบ่ นี่คอกนี่กำลังจับคู่ได้สองมื้อแล้วจ้ะพี่น้องนี่คอกนี่กำลังส่งเสียงฮ้องจับคู่แล้ว อีกสักสามสี่วันก็คงสิได้ไข่มันพี่น้อง จักสามสี่มื้อก็ได้ไข่แล้วนี่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เป็นตาปวดบ่ล่ะพี่น้อง เป็นตามันบ่ มันอยู่เด้อนี่ เอาทรายใส่ไว้ให้เพิ่นพี่น้อง ใส่ไว้แล้วพอเพิ่นอยากไข่เพิ่นก็ไปไข่ไว้เอง นี่ละจ้าพี่น้อง แต่ละมื้อคุณแม่ก็เลี้ยงตั๊กแตนนี่ละจ้าพี่น้อง สะออนสะออนจ้ะพี่น้องสะออน เอาผู้ใดสนใจก็ลองเลี้ยงลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ยากปานใดดอกจ้าเลี้ยงตั๊กแตน มีแหล่งหญ้าให้มันกิน แล้วก็มีเวลาเอาหญ้าให้กิน เมี้ยนขี้มัน เท่านั้นล่ะพี่น้อง ดูแลแค่นั้นล่ะบ่ได้อันนั้นมากมายดอกพี่น้อง ดูแลมดบ่ให้มดมาใกล้บ่ให้มดมาเจาะ นี่เห็นบ่ใครสนใจก็ลองศึกษาเลี้ยงเบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ พามาชมตั๊กแตน เอาพ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อพี่น้อง รับชมตั๊กแตนไปเรื่อยๆ